ครับพวกผมตั้มจากช่อง สาม นาทีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปพูดคุยเกี่ยวกับกล้อง Sony FX-9 นะครับกล้อง Sony FX-9 นะครับเป็นกล้องระดับมืออาชีพที่ได้รับความนิยมมากนะครับในการสร้างคอนเทนต์ไม่ว่าเป็นซีรีส์หนังหรืองานโฆษณานะครับและมีอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้กล้องตัวนี้นะครับได้รับความนิยมคือว่าตัวของ Netflix นะครับได้ทำการ approve กล้องตัวนี้ว่าสามารถสร้างคอนเทนต์แล้วก็อัพขึ้นช่อง Netflix ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้จะพาไปดูว่าถ้าเราจะตั้งค่าของตัวกล้องในการถ่ายทำให้เป็นเหมือนตามข้อกำหนดของ Netflix เนี่ยทำยังไงนะครับ ไปชมเลยครับผม
ก่อนอื่นนะครับสำหรับการที่เราจะตั้งค่าในตัวของ FX-9 นะครับทาง Netflix เขาก็จะมีเอกสารมาเป็น guideline ให้เรานะครับผมอย่างตัวนี้ก็จะเป็นเอกสารของตัว FX-9 นะครับก็จะเป็นแจกแจงรายละเอียดต่างๆ ซึ่งถือว่าดีมากนะครับผมจะบอกว่า Netflix เขารับไฟล์คอนเทนต์ที่เป็น โฟร์ เค เท่านั้นนะครับ ถ้าต่ำกว่านั้นเขาไม่รับนะครับ อย่างตัวนี้ก็จะมีเมนูอย่างเช่น Project Base เป็นเลือก Section เป็น Cine เอ ไอ นะครับ หรือว่า Color Space ก็จะเป็น S Gamut เอส สาม หรือไฟล์ Format ก็จะเป็น Codec เอ็กซ์ เอ วี ซี ไอ นะครับ อย่างตัวนี้ก็จะเป็น Format ของ โฟร์ เค นะครับ ซึ่งตัวนี้เราสามารถหาอ่านได้ในอินเทอร์เน็ตนะครับ หรือถ้าใครอยากรู้ว่ามันเป็นยังไง มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะ มันก็จะมีกล้องหลายยี่ห้อเลย ไม่ว่าจะเป็น Arri Canon Panared Panavision Sony แล้วก็ Blackmagic สมมติว่าเรากดเข้าไปใช่ไหมครับ มันก็จะมีตัว guideline พวกนี้ อย่างเช่นตัวนี้ Sony Venice หรือ F เอฟ ห้าห้า นะก็จะมี Camera Guide อยู่นะครับผม ไม่ยากครับผม สามารถอ่านดาวน์โหลดมาอ่านดูได้นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีตั้งค่าในตัวกล้องเลยครับผม
หลังจากที่เราเข้าตัวเมนูของตัว FX-9 นะครับ ก็ง่ายๆเลยเราก็ดูตามเอกสารของตัว Netflix นะครับ ที่เราดาวน์โหลดมานะครับเมนูแรกที่เราจะเข้าไปนะครับ ก็คือตัวของ Setting ที่เป็นตัวของ Project นะครับ Project ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ Project ตัวนี้เราก็กดเข้าไปเลยครับผมปั๊บ เมนูแรกนะครับตัว Base Setting นะครับ ตัวนี้นะครับ Base Setting เราก็กดเข้าไปปุ๊บ ตัวนี้ในตัว FX-9 มันก็จะมีด้วยกัน สาม โหมดนะครับ ตัว เอส อาร์ ดี เอช ดี อาร์ พูดผิด เอช ดี อาร์ เอช ดี อาร์ แล้วก็ Cine Cine อี ไอ นะครับ ให้เลือกเป็น Cine เอ ไอ นะครับ หรือว่า Cine Exposure Index นะครับ เราก็กดไป แล้วก็เราก็กด back ออกมานะครับ ต่อไปเราก็ไปเลือกที่ Project ก็เป็นตัว Cine เอ ไอ Setting นะครับ ตัวนี้
ปุ๊บ ตัวนี้นะครับเป็น Color Gamut นะครับ เราสามารถเลือกได้ สอง อันนะ ตัวไหนก็ได้ แต่ถ้าอยากให้ได้ประสิทธิภาพของกล้องตัวนี้ก็จะเป็น Color Tone ของตัว Cine S Log สาม นะครับ ตัวนี้ตัวล่างสุดนะ เราก็ได้ S Log สาม ปุ๊บ ออกมานะครับ ต่อมานะครับเป็นตัวของ Record Format นะครับ เป็นการเลือก Codec นะครับ เราก็กดเข้าไปเลย ตัวนี้นะครับ Record Format นะปุ๊บ เราก็มาเลือกที่ Codec นะครับ ตัวนี้นะครับ ให้เลือก Codec สูงสุดเลย เอ็กซ์ เอ วี ซี ไอ นะครับ หรือ Intra นะครับ ตัวนี้ก็จะได้ไฟล์เต็มทุกอย่างนะครับปุ๊บ ต่อมานะครับ เราก็เลือก Format นะครับ ให้เลือกเป็น โฟร์ เค นะครับ โฟร์ เค ธรรมดานะ ไม่ใช่ โฟร์ เค ดี ซี ไอ นะครับ ข้างบนนะครับ ข้างบนตัวนี้จะเป็น โฟร์ เค ดี ซี ไอ ที่สำหรับฉายในโรงภาพยนตร์นะครับ เราไม่ได้เลือกโรงฉายภาพยนตร์ เราก็เลือกตัวตรงกลางนะครับ เป็น โฟร์ เค ธรรมดานะครับ ปั๊บ เราก็ออกมาเลย อ่า ต่อมานะครับ เราก็ไปเลือก Based on ของตัว ไอ เอส โอ นะครับ อยู่ไหนเอ่ย รู้สึกว่าต้องออกไปก่อนนะ ออกไปจากโปรเจกต์นะ แล้วก็เลือกที่ช็อตนี้นะครับ shot shooting นะครับ แล้วก็เราก็กดเข้ามาที่ ไอ เอส โอ Grain หรือ อี ไอ นะครับ ตัวนี้ อ่า ถ้าใคร อ่า ผมอีกรอบนึงนะ เข้าไปที่ Shooting นะ เหนือของคำว่า Project นะ แล้วก็เป็น ไอ เอส โอ Grain แล้วก็ อี ไอ นะ แล้วก็ไปเลือกที่ตัวของ Base ไอ เอส โอ นะ ตัวนี้เขาให้เลือกอยู่ที่ แปดร้อย หรือ สี่พัน แล้วแต่สถานการณ์ที่การช็อตที่จะถ่ายซีนที่ถ่ายถ่ายนะ ถ้าในที่ร่มเราก็อาจจะเป็น สี่พัน หรือถ้าเราจัดไฟดีแล้วก็ แปดร้อย ส่วนมากแนะนำให้ แปดร้อย ครับ น้อยจะได้ไม่เยอะนะ ปุ๊บ แค่นี้ครับ แค่นี้ครับไม่ยากครับ เสร็จแล้วครับ อ่า
จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับขั้นตอนการตั้งค่ากล้อง Sony FX-9 เพื่องานคอนเทนต์ของ Netflix นะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นเนื้อหาด้านไหน อย่าลืมติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ อย่ารบกวนกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ